ถ้าดูความขัดแย้งทางการเมือง กรณีกฎหมาย เปิดบ่อนกาสิโน ระหว่าง สองพ่อลูก สองคู่คือนางสาวแพทองธาร กับนายทักษิณชินวัตร และก็อีกคู่หนึ่งคือนายไชยชนกชิดชอบ กับนายเนวิน ซึ่งทั้งสอง ถือว่าเป็นการเปิดสงครามตัวแทนที่มีลูก อยู่เบื้องหน้า แล้วก็มีพ่อสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง แล้วก็จะทำให้ความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ย เดิมพันด้วย เกมการเมืองอย่างแน่นอน เพราะหนึ่ง ลูกของทั้งสองคน มีตำแหน่งใหญ่ในพรรคการเมือง นั่นก็คือนางสาวแพทองธาร เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ส่วนนายไชยชนก ชิดชอบ เป็นเลขาธิการ พรรคภูมิใจไทย สอง เป็นลูกที่มีพ่อ อยู่เบื้องหลัง และก็สนับสนุน ทางการเมือง คุณแพทองธาร เป็นลูก ของนายใหญ่ ผู้นำจิตวิญญาณทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย ส่วนนายไชยชนก ก็เป็นลูกของครูใหญ่ และก็ผู้นำจิตวิญญาณของพรรคภูมิใจไทยครับ สาม ทั้งสองคนเป็นคนรุ่นใหม่ เป็นคนเจน วาย และก็พร้อมที่จะเป็นผู้นำทางการเมือง ซึ่งถ้าหากว่าเลือกตั้งครั้งต่อไป นางสาวแพทองธารได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ของพรรคเพื่อไทย นายไชยชนกก็สามารถที่จะได้รับการผลักดัน ให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ของพรรคภูมิใจไทยได้ครับ สี่ พ่อทั้งสองคน ตั้งความหวังให้ลูกเนี่ยมีอนาคตที่ดีทางการเมือง เมื่อนายทักษิณสามารถผลักดัน ให้นางสาวแพทองธารก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ทั้งที่ไม่มีความพร้อมทางการเมืองเลย นายเนวินก็สามารถที่จะผลักดัน ให้นายชัยชนก ซึ่งมีความพร้อมทางการเมืองมากกว่านางสาวแพทองธารด้วยซ้ำไป เป็นผู้นำทางการเมืองได้ ซึ่งอาจจะ ได้เป็น นายกรัฐมนตรี หรือตำแหน่งทางการเมือง อื่นๆก็ได้ด้วยครับ ห้า พรรคเพื่อไทยและก็พรรคภูมิใจไทย ก็พยายามที่จะช่วงชิง คะแนนหรือจำนวนสสเนี่ย ให้ได้มากที่สุดในฝ่ายอนุรักษ์นิยม เพราะถ้าหากว่าใครได้คะแนนหรือได้จำนวนที่นั่งสสมาก ที่สุดใน ฝ่ายอนุรักษ์นิยมพรรคนั่นก็จะเป็นแกนนำ ในการจัดตั้งรัฐบาลและก็สามารถที่จะผลักดันแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ครับ เพราะทั้ง นายทักษิณ และก็นายเนวิน ต่างก็มีลูก เป็นความหวังทางการเมือง และก็คงจะไม่ปล่อย หรือว่าไม่ยอมให้ลูกของตัวเอง ถูกฉีกหน้ากลางสภา จากกรณีที่นายชัยชนก ชิดชอบ ได้ประกาศ ไม่เอากฎหมายคาสิโน นายเนวินเองก็ เป็นผู้ผลักดัน และก็เป็นผู้ ต้องการที่จะให้นายชัยชนกได้แสดงออก ถึงการคัดค้านการเปิดบ่อนคาสิโน ก็คงจะไม่ยอมให้ลูกชายของตัวเองโดดเดี่ยวและถูกกระทำ เพราะฉะนั้น ศึกครั้งนี้ก็ต้องสู้กัน นายทักษิณอาจจะรู้ดี ว่าตัวเอง สถานะทางการเมืองในขณะนี้มันไม่เหมือนกับยุค พรรคไทยรักไทยที่มีสสสาม ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงอยู่ในมือ วันนี้จำเป็นจะต้อง อดทนแบบหวานอมขมกลืน ประนีประนอมให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นก็ เราก็จะเห็นท่าทีของ นายทักษิณ ค่อนข้างที่จะสงบเสงี่ยมเจียมตัว ดังนั้นเชื่อว่าเกมครั้งนี้เนี่ย จะมีการเอาคืนอย่างแน่นอน นายทักษิณก็คงจะไม่ปล่อยให้ลูกสาวโดนฉีกหน้ากลางสภาฟรีๆเพียงแต่ว่าการเอาคืนนั้นจะเกิดขึ้น เร็วหรือช้า เท่านั้นเองครับ